คอลัมน์คันปากโดยบรรจง รับทุกหน้าที่ ช่วงนี้งานแน่นที่สุดสำหรับจิรายุห่วงทรัพย์ ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรี มีหน้าที่ในการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร เกี่ยวกับผลการดำเนินงานของรัฐบาลและอื่นๆ ตามที่นายกรัฐมนตรีมอบหมาย เพื่อให้ประชาสัมพันธ์เป็นไปด้วยความถูกต้อง รวดเร็ว ทันต่อสถานการณ์ และสร้างความเข้าใจแก่ประชาชนเกี่ยวกับการขับเคลื่อนงานของรัฐบาล นอกจากนี้จิรายุยังควบตำแหน่งโฆษกศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย วาตภัย และดินโคลนถล่ม สปช.และโฆษก สปช.ส่วนหน้า ในช่วงที่สถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดภาคเหนือยังหนักอยู่ ทำให้ช่วงนี้เจ้าตัวรับบทหนักในการเป็นตัวกลางของรัฐบาล แจ้งข้อมูลข่าวสารให้ประชาชนทราบ โดยในหนึ่งวันอย่างน้อยต้องมีข่าวสารเฉพาะเรื่องน้ำท่วม เผยแพร่สู่ประชาชนอย่างน้อย สาม ข่าว สาม เวลาหลังอาหาร เช้า กลางวันเย็น บางวันสถานการณ์ด่วน ก็มีข่าวช่วงค่ำช่วงดึกด้วย รวมถึงหากมีข้อสั่งการจากนายกรัฐมนตรี และมีความคืบหน้าเพิ่มเติมในพื้นที่ ก็พร้อมรายงาน ทำให้เจ้าตัว ต้องตื่นตัวพร้อมทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่เว้นแม้วันหยุดเสาร์อาทิตย์ และยังไม่รวมข่าวสารด้านอื่นๆ ที่ไม่เกี่ยวกับสถานการณ์อุทกภัย ไม่ว่าจะเป็นงานภารกิจต่างประเทศของนายกรัฐมนตรี ผลการประชุมต่างๆของนายกในแต่ละวัน และชี้แจงประเด็นอื่นๆตามที่นายกมอบหมาย รวมไปถึงหน้าที่ในการแถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีครม.ทุกวันอังคาร ที่ณเวลานี้ยังไม่มีการแต่งตั้งทีมรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมาช่วย ก็มีแต่จิรายุคนเดียว เป็นหัวเรือหลักตีปิ๊บทุกด้านของรัฐบาล ครั้นเจอเจ้าตัวมาร่วมภารกิจกับนายกรัฐมนตรี นักข่าวได้สอบถาม เวลาส่งข่าวสถานการณ์น้ำท่วมภาคเหนือ ให้ใช้ตำแหน่งอะไรในข่าว ใช้โฆษกสปช.หรือโฆษกสปช.ส่วนหน้า ก่อนนักข่าวจะแซวอีกว่าช่วงนี้ส่งข่าวมารัวมากๆ เพราะรับหลายหน้าที่เลย ทั้งที่ปรึกษาของนายก ทั้งโฆษกสปช.และโฆษกสปช.ส่วนหน้า ด้านจิรายุหัวเราะพร้อมบอกอย่างอารมณ์ดีว่า ตอนนี้รับหมดทุกหน้าที่ ทั้งส่วนหน้าส่วนกลาง หรือจะส่วนหลัง ก็พร้อมลุยเต็มที่ทุกบทบาท แม่ นี่ยังขาดตำแหน่งโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีอีกตำแหน่ง ก็จะเป็นโทรโข่งรัฐบาลอย่างครบถ้วนสมบูรณ์